ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำในอีสานตอนล่างค่ะ
ค่ะไปติดตามได้จากคุณพงศิษฐ์วรรณวิจิตรได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นข้าวนาหวานนะครับซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเตรียมแผนนะครับรับภัยแล้งในปี 2558 นี้เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้ปลูกข้าวไปแล้ว ที่จังหวัดยโสธรพันเอกพิชิตวันทาผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 16 พร้อมกำลังพลลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับในลำน้ำชีภายหลังพบว่ามีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องเพื่อเก็บข้อมูลเตรียมแผนช่วยเหลือรับมือสถานการณ์ภัยแล้งตามนโยบายของกองทัพบกเนื่องจากลำน้ำชีนะครับเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มีความสำคัญในการผลิตน้ำประปาและด้านการเกษตรที่สำคัญของประชาชนที่อาศัยอยู่ติดกับลำน้ำชีส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมายเร่งส่งน้ำสู่คลองชลประทานเพื่อหล่อเลี้ยงนาข้าวในเขตชลประทานนะครับในเขตอำเภอประทายบัวใหญ่และอำเภอคงซึ่งกำลังตั้งท้องออกรวงภายหลังจากที่ประสบกับฝนทิ้งช่วงนับเดือนส่งผลให้ต้นข้าวขาดน้ำหล่อเลี้ยงและใกล้แห้งตายเป็นจำนวนมากที่จังหวัดชัยภูมิก็เช่นเดียวกันครับในเขตพื้นที่อำเภอหนองบัวละเวกำลังได้รับผลกระทบจากภัยแล้งส่งผลทำให้ในพื้นที่นาข้าวของเกษตรกรครับได้รับความเสียหายหลายพันไร่เกษตรกรวอนให้หน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือชาวนาโดยให้มีการลดต้นทุนและลดดอกเบี้ยเงินกู้ของธกส.และเร่งช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวนาได้รับผลกระทบในขณะนี้ด้วยด้านนายเจษฎาบุญสุยาผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดสุรินทร์นะครับเปิดเผยว่าอ่างเก็บน้ำทั้ง 18 แห่งมีปริมาณน้ำรวมทั้งสิ้น 151 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 104% นะครับซึ่งมั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาและทำการเกษตรในเขตพื้นที่ชลประทานอย่างแน่นอนและที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนายพจน์พิรัตน์เนียมจุ้ยปศุสัตว์จังหวัดฝากเตือนถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับอย่าตัดใบข้าวนำไปให้โคกระบือกินเป็นอาหารภายหลังจากที่มีการฉีดพ่นยาฆ่าแมลงหรือกำจัดศัตรูพืชในนาข้าวเนื่องจากจะเสี่ยงต่อการมีสารเคมีนะครับตกค้างในใบข้าวหากโคกระบือกินเข้าไปนะครับถึงขั้นเสียชีวิตได้ ก็อยากฝากเตือนเกษตรกรอย่าพยายามขยายพื้นที่ในการปลูกข้าวอีกนะครับเพื่อป้องกันภัยแล้งในปี 2558 ที่จะถึงนี้ช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณค่ะก็ต้องเน้นย้ำพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะกรมชลประทานประกาศออกมาแล้วนะคะว่ารัฐบาลนั้นมีมติว่าจะงดจ่ายน้ำเพื่อการปลูกข้าวนาปรังตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนจนถึงเมษายนปีหน้าเลยนะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบมากๆนั่นก็คือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลุ่มน้ำแม่กลองนะคะเตรียมเม็ดเงินสำหรับกลุ่มนี้ไว้ 1,400 กว่าล้านบาทเพื่อจะจ้างงานไม่ว่าจะเรื่องของการขุดลอกคูคลองอาจจะจ้างงานในเรื่องของการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆของกรมชลประทานด้วยนะคะก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปเงื่อนไข